สวัสดีครับ
ใครที่ตามเพจ The Celebvet by หมอยอนนะครับ วันนี้หมอได้ลงรูปที่ ได้อุ้มน้องแมว 4 ตัวนะ เป็นน้องแมวที่อายุ 2 เดือนเพิ่งมาทำวัคซีนครั้งแรก และเผอิญว่า หมอก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ จากการที่โดนน้องแมวข่วน แล้วก็ ครอบครัวก็แอบเป็นห่วงนะครับว่า เนี่ยไปฉีดยาเลยไปฉีดยาเลยอย่างเงี้ย หมอจะบอกว่า ถ้าเรานะครับโดนสัตว์เลี้ยงของเรากัดหรือข่วนเนี่ย หรือว่าโดนสุนัขหรือแมวนอกบ้านที่ไม่รู้จักเนี่ย จะทำยังไงได้บ้างนะฮะ เดี๋ยวเราลบไปก่อน นี่นะฮะทุกคน นี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็ ตัวนี้เป็นตัวที่ หมอรู้จักบ้านนี้อยู่แล้วนะครับ บ้านนี้คือ แมวเขาอะครับ เขาคลอดลูกในบ้านนะ แล้วประวัติแมวทุกตัวเขาก็มารักษากับหมอนะครับ ก็มั่นใจได้แน่นอนว่า ไม่มีพิษสุนัขบ้าแน่นอน แล้วเวลาเราข่วน เราโดนข่วนหรือเราโดนกัดอย่างเงี้ยครับ เราจำเป็นจะต้องไปหาหมอหรือเปล่าครับ เดี๋ยวหมอจะบอกแนวทางว่าเราจะจัดการยังไงเพื่อไม่ให้วิตกกังวลมากจนเกินไป ตามตำรานะครับ ตามตำราที่เคยเรียนมาครับ สมัยมหาลัยเนาะ หรือว่าที่เคยอ่านมานะครับ เป็นตำราที่ถูกต้องโดยไม่ได้มีการบิดเบือนใดๆนะ จะบอกว่าการที่เราจะโดนสุนัขหรือแมวที่เป็น ที่มีเชื้อพิษสุนัขบ้ากัดเนี่ย จะบอกว่าตอนที่กัดเนี่ย คือเขาต้องแสดงอาการแล้วว่าเป็นบ้าครับ เช่น หนึ่งก็คือเป็นแบบ ตื่นตกใจ คือแบบเหมือนกับ เป็นหมาหรือแมวที่เสียสติไปเลยอ่ะ มันจะไม่ใช่สายตาเป็นหมาแมวปกติเลย เพราะว่าเชื้อตัวเนี้ย ถ้ามันไหลออกมาที่น้ำลายแล้วโดนกัดแล้วเนี่ย แสดงว่ามันอยู่ในระยะสุดท้ายแล้ว ระยะสุดท้ายตามตำราคือ 1 อาทิตย์ก่อนจะเสียชีวิตก็คือเชื้อมันจะมาทางน้ำลาย แล้วถ้ามันบ้าถึงตอนนั้นแล้วกัดเนี่ย ในสัตว์ที่กัดเนี่ยเราจะพอรู้ได้เลย จะมี2แบบ หนึ่งก็คือแบบอาการแบบตื่นตัวแบบว่าตาแบบเบิกโพลงแล้วแบบกัดทุกอย่างที่ขวางหน้า กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนิ่งเฉยขรึมแบบเงียบๆ แต่ว่าพวกเนี้ยดูด้วยธรรมดาเนี่ยเราจะพอดูรู้ได้เลยว่า มีความผิดปกติอะไรบางอย่าง กับหมาแมว ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าครับเพราะว่า ตามปกติทั่วไปครับถ้าเราไปเดินแบบ เดินตามสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยแล้วก็ไปโดนหมาแมวเจ้าถิ่นกัดหรือเผลอไปเหยียบแล้วโดนกัดมาแบบเนี้ยเราจะ ทำไงได้บ้างใช่ไหม เขาก็จะให้หมอเนี่ยเวลาเราโดนเวลาคนนะโดนกัดแบบเนี้ยครับ เราก็จะไปตามแบบคลินิกสถานีอนามัยเนาะหรือว่าโรงพยาบาลนะครับ เขาก็จะถามว่าเรารู้จักแมวตัวนี้ไหมหมาตัวนี้ไหมเรารู้จักเจ้าของไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเราสอบถามเจ้าของได้เงี้ยเราอาจจะถามไปว่าเคยฉีดพิษสุนัขบ้าไหมแล้วเลี้ยงดูโอเคไหมถ้าสภาพมันยังปกตินะก็ยังไม่ต้องกังวลมากครับ แต่ว่าถ้าเราโดนกัดโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยครับ อาจจะเป็นหมาจรอะไรเงี้ยแล้วกัดแล้วก็วิ่งหนีหายไปเลยแนวแนวเนี้ย ตามปกติแล้วครับการที่ เราไปหาหมอนะ เอาอันนี้คนนะครับไปหาหมอแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราโดนกัดมา แล้วมันจะเป็นพิษสุนัขบ้าไหม โรงพยาบาลทั่วไปครับหรือสถานีอนามัยครับหรือคลินิกบางที่นะเขาก็จะมีวัคซีนพิษสุนัขบ้าครับกับวัคซีนบาดทะยักที่จำเป็นต้องฉีดให้เพราะว่า มันควรจะต้องฉีดไปก่อนถ้าเราไม่รู้ประวัติที่แน่นอน แต่ว่าเขาก็จะให้เราเฝ้าระวังหมาตัวนั้นครับ เช่นแล้วเราสามารถขังหมาหรือแมวตัวนั้นได้เนี่ย ถ้ามันเป็นพิษสุนัขบ้าจริงอะภายใน1อาทิตย์จะต้องเสียชีวิตครับ ถูกไหมตามที่หมอบอกว่าเชื้อถ้ามันมาถึงน้ำลายแล้วอะ1อาทิตย์มันจะต้องตายครับแต่ว่าเขาว่าเผื่อไว้แล้วครับเขาเผื่อว่าให้เฝ้าสังเกตอาการหมาหรือแมวตัวนั้น2สัปดาห์ถ้าตายปุ๊บก็ เอาซากครับไปตรวจหรือที่เขาบอกคือตัดหัวเพื่อจะไปตรวจดูเพราะว่ารอยโรคมันจะอยู่ที่สมองนะตรวจว่าพิษสุนัขบ้าไหมทำไมต้องตรวจใช่ไหมครับ มันต้องตรวจเพราะว่า ตอนที่เราโดนถ้าเราโดนอย่างเงี้ยสมมติหมอโดนแบบเนี้ยสมมติว่าหมอโดนกัดใช่ป่ะแล้วหมอไปหาหมอเนี่ยเขาก็จะฉีดบาดทะยักแต่บาดทะยักเนี่ยเข็มหนึ่งจะมีภูมิได้10ปีหมอฉีดแล้วหมอรอดนะครับ อีกอย่างนึงก็คือฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า อันเนี้ย ฉีดก็คือฉีดที่ไหล่เฉยๆนะ แต่เมื่อใดที่หมาที่เราสงสัยกักไว้แล้วเสียชีวิตมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเพราะว่าการที่มีพิษสุนัขบ้าระบาดในบริเวณนั้นเขาจะต้องพยายามที่จะกำจัดหมาทั้งหมดในบริเวณนั้นหรือว่าหาเจ้าของให้ได้ แล้วก็คนบริเวณนั้นทั้งหมดทุกคนจะต้องได้รับวัคซีนพิษสุนัขบ้าทันทีเพราะว่าถือเป็นเรื่องใหญ่ไง พอถือเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้แล้วเนี่ยการที่ตายใช่ไหมเขาก็จะไม่ใช่แค่ฉีดวัคซีนแล้วเขาจะฉีดเป็นเซรุ่มให้เราแล้ว เซรุ่มเนี่ยเขาก็จะฉีดเข้าแผลเลยนะครับมันจะไม่เหมือนกับการฉีดวัคซีนที่ฉีดที่ไหล่ เซรุ่มเนี่ยมันเหมือนเซรุ่มที่แบบเรารู้จักเซรุ่มที่แบบ งูเห่ากัดอะไรเงี้ยโดนงูกัดอย่างเงี้ย เพราะว่าเซรุ่มเนี้ยมันสามารถ ไปฆ่าที่แผลได้โดยตรงเลย อันนี้มันจะเป็นเรื่องที่เขาจะฉีดเซรุ่มให้ถ้าเรารู้ว่าเป็นจริง แต่ว่าถ้าปกติทั่วไปอ่ะ ถ้าเราโดนกัดเราจะทำยังไง เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ พิษสุนัขบ้าในประเทศไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้และไม่จำเป็นที่ต้องเกิดแบบ ฤดูร้อนเป็นหลักด้วยมันเกิดทุกฤดูเกิดเมื่อไหร่ก็ได้เพราะมันเป็นเชื้อครับ แต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าเราไม่ต้องห่วงพิษสุนัขบ้าครับ เพราะว่าสิ่งที่น่าต้องห่วงมากแล้วคือแผลติดเชื้อครับ แผลติดเชื้อจากการโดนกัดแล้วถ้าเราโดนกัดเนี่ยเราจะ ทำยังไงได้บ้าง นี่เลยอย่างแรกคือ ล้างน้ำด้วยสบู่ 10-15 นาทีครับ ล้างไปเลยครับล้างไปเยอะๆเลย ล้างไปแบบว่าเรียกว่าถูสบู่ไปเรื่อยๆครับจนมั่นใจว่าแผลนั้นเนี่ยสะอาดนะครับ ก็ที่ยิ่งล้างนานเนี่ยถ้ามันลึกมากเงี้ยเราไม่ต้องถึงขนาดว่าแบบบีบเลือดออกอะไรขนาดนั้นนะครับ เราแค่ให้เลือดมันผ่านน้ำไปสักระยะหนึ่งแต่ถ้าเราอ่ะไปบีบเค้นแผลตรงนั้นนะเชื้อมันจะกระจาย ไปอยู่ภายในมากขึ้น อ่ะ หลังจากล้างแล้วนะเราต้องซับแผลให้แห้งด้วยผ้าก๊อซนะครับ เวลาเราล้างใช่ไหมเลือดมันจะไหลใช่ไหม พอเลือดมันไหลสักพักเราเอาผ้าก๊อซเนี่ยทำให้แผลมันแห้งคือเลือดสะได้บางส่วนแล้วก็ทาเบตาดีนอันนี้คือแบบที่หมอทำวันนี้เลยครับ ถ้าไม่มีเบตาดีนนะครับก็ใช้แอลกอฮอล์นะครับ 70% แอลกอฮอล์หรือทิงเจอร์ราดแผลนะครับ ทิงเจอร์แสบมากนะ แอลกอฮอล์ก็แสบนะแอลกอฮอล์ 70% ก็คือแอลกอฮอล์สีฟ้าที่เราใช้ล้างแผลนะครับไม่ใช่แอลกอฮอล์เจลที่เราเอามาล้างมือนะคนละแบบนะครับ ทำไงต่อครับ เราเอาผ้าก๊อซกดไว้นะถ้าเราสามารถปิดแผลได้ก็ปิดแผลแบบหมอแบบนี้นะครับ ถ้าแผลมันไม่ใช่แค่ข่วนแบบนี้แผลมันแบบโดนกัดเป็นรูลึกเข้าไปแผลมันจะเจ็บแล้วว่าปวดมากเนี่ยต้องไปสถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดครับ เพื่อ ฉีดวัคซีนบาดทะยัก แล้วก็ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าครับ อย่างหมอเนี่ยเราโดนแมวเด็กที่หมออุ้มแล้วเล็บมันข่วนนะครับในประวัติก็คือบ้านนี้ พ่อกับแม่เขามาทำวัคซีนกับหมอตลอดแล้วเป็นแมวคลอดในบ้านนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ที่เสี่ยงพิษสุนัขบ้าคือศูนย์เลยไม่มีเลย แมวคลอดในบ้านเลี้ยงดูมา2 เดือนแล้วก็มาหาหมอหมอนั้นอุ้ม4 ตัวพร้อมกันก็เลยโดนนะครับ ขั้นตอนนี้คือหมอไม่ต้องไปไหนละ หมอแค่ล้างแผลแล้วก็ เราก็ทำแค่นี้ เพราะว่า เรารู้ประวัติไง ต่อด้วย แล้วเราไปแล้วเขาจะทำไงให้เราใช่ไหมครับ เขาก็จะฉีดยาปฏิชีวนะครับยาแก้ปวดอักเสบแล้วก็ล้างแผลครับขึ้นอยู่กับอาการเลย แต่ว่าทำไมต้องฉีดยาปฏิชีวนะมันสำคัญมากนะเพราะว่าเชื้อโรคในปากมันเยอะนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องกินยาปฏิชีวนะแล้วก็ล้างแผลบางตัวแบบโดนเวอร์มาสมัยหมอทำงานใหม่ๆนะครับเคยโดนกัดนะครับ เนื้อตรงนิ้วเนี่ยแหว่งไปส่วนหนึ่งเลย ก็ ต้องรีบไปโรงพยาบาลแทบจะทันทีนะเพื่อไปทำตามขั้นตอนนี้เลย เพราะว่าการที่เราไม่รู้ประวัติแล้วเราทำงานด้านนี้ถือว่าเสี่ยงมากนะครับ เขาก็แล้วเราจะทำไงต่อเราต้องกักสัตว์เลี้ยงเนี่ยกักสัตว์ที่เราสงสัยไว้2 สัปดาห์นะครับเพื่อดูว่าเสียชีวิตหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเสียชีวิตนะ มันจะเป็นอันนี้ครับ มันจะเป็น พิษสุนัขบ้า แล้วถ้าเป็น พิษสุนัขบ้าเราทำยังไงครับ จะบอกว่าทำไมโรคนี้ ถึงอยู่ในประเทศไทยมาอย่างยาวนานมากประเทศในยุโรปเนี่ย เขาไม่มีเชื้อพิษสุนัขบ้านะครับ การที่นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปเนี่ย เขาจะต้อง เขาจะไม่เชื่อแบบ ในสมุดที่หมอที่ไทยแบบฉีดวัคซีนเอาสมุดไปเล่มให้เขาดูเขาไม่เชื่อนะครับ เพราะอาจจะเป็นจากตัวอื่นก็ได้นะเขาจะต้องเอาเลือดนะครับเพื่อจะไปตรวจที่อังกฤษครับไปตรวจหาไตเตอร์พิษสุนัขบ้าที่อยู่ในกระแสเลือดว่าโดนฉีดมาแล้วจริงไหมเพราะว่าประเทศในเครือยุโรปเนี่ยเขาจะไม่มีพิษสุนัขบ้าแล้วเขาจะป้องกันทุกวิถีทางไม่ให้เชื้อนี้เข้ามาในประเทศดังนั้นแล้วเนี่ย ประเทศเหล่านี้จะไม่ต้องฉีดพิษสุนัขบ้าเลยเพราะประเทศเขาไม่มี แต่ในประเทศไทยครับหรือแม้กระทั่งอเมริกาเงี้ยก็ยังมีพิษสุนัขบ้าอยู่นะครับ เพราะว่าสุนัขจรจัดอะไรยังเยอะครับแล้วก็อาจจะมีพรมแดนบางอย่างที่สามารถข้ามแดนกันมาได้ง่ายเนาะแล้วก็ โรคนี้ที่มันสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าคนโดนกัดแล้วไม่รักษาคือสุดท้ายคือเสียชีวิตนะเราจะเสียชีวิตแบบหมาเลย แบบหมาเลยอาการเดียวกันทั้งคนและหมาหรือหมาโดนหมาที่มีพิษสุนัขบ้ากัดก็จะอาการเดียวกันเลย ก็คือ สมมติเราโดนกัดที่นิ้วใช่ไหม แล้วเชื้อเนี่ยมันเชื้อพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันก็จะเข้าไปทางเส้นประสาทในร่างกายครับ ไหลลงไปครับ สักพักครับไปฝังตัวใน เชื้อจะฝังตัวที่ไขสันหลังก็สันหลังของเราเนี่ยนะ เกิดจำนวนมากขึ้นใช่ไหมก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไต่ขึ้นมาจนถึงคอมันจะกินน้ำไม่ได้ก็เขาบอกโรคกลัวน้ำกินน้ำไม่ได้เพราะว่ามันจะอัมพาตที่คอครับ มันอาจจะสับสนกับโรคอื่นนะที่หมอเคย ทำคลิปไว้แล้วครับ พิษสุนัขบ้าเนี่ยหรือการเก่งแนวเนี้ยพิษสุนัขบ้าจะกลืนไม่ได้เลย อาหารเข้าไปลงไม่ได้เลยมันจะเหมือนอีกโรคบางอย่างอีกโรคหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยไปย้อนแล้วกันเนาะ แปลว่าถ้ามีอาการเกร็งๆแบบนั้นเนี่ยแล้วเราเป็นคนใกล้ชิดเราไม่แน่ใจว่าเราโดนกัดหรือโดนอะไรบ้างไหมประมาณนี้ครับ คืออันนี้เป็นทางวินิจฉัยได้ทางหนึ่งเลยเพราะว่าคือถ้ามันอัมพาตที่คอแนวเนี้ยมันจะกลืนลงไปไม่ได้ครับ แล้วก็ชัก และปลายทางของโรคนี้ครับ มันจะขึ้นสมองถูกไหมมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันเลยเป็นอัมพาตที่คอใช่ปะแล้วที่มันกัดคนไปทั่วเพราะมันไปถึงสมองแล้วมันไม่รู้เรื่องหรอก แล้วมันจะกลัวแสงมากปลายทางของโรคนี้คือจะชักจนเสียชีวิตตายจบแบบไม่สวย ดังนั้นแล้วถ้าคนโดนแบบนี้เหมือนกันนะครับถ้าเสียชีวิตโดยพิษสุนัขบ้าก็จะเป็นแบบนี้ดังนั้นมันไปเลยเป็นโรคที่ อันตรายมากๆไงครับ แต่ว่า ไม่ได้อยากให้ว่าไม่ได้บอกทุกคนว่าไม่ต้องวิตกกังวล แต่อยากบอกทุกคนว่า แล้วถ้าบางคนแบบไม่ได้มีเงินมากเงี้ยแล้วโดนกัดมาทำยังไงจะบอกว่าณตอนนี้คือไปโรงพยาบาลรัฐได้ทุกที่ครับ มันเป็นอุบัติเหตุซึ่งทุกคนมีแบบ มีบัตรประกันตนมีบัตรทอง30 บาทอะไรประมาณนี้ครับที่อยู่ตามโรงพยาบาล ในชุมชนของเราอยู่แล้วครับ ถ้าเราโดนไหนเราไปที่ไหนก็ได้ครับอย่างกรณีหนึ่งครับลูกค้าที่ร้านครับ อย่างร้านหมอเนี่ยอยู่โรงพยาบาลสัตว์เด็กแกลอยู่ลำลูกกาคลองสี่ใช่ไหมครับ แล้วโรงพยาบาลรัฐที่ดูน่าเชื่อถือแล้วก็ใกล้ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลภูมิพล ก็ไปถึง ไปตอนกลางคืนด้วยซ้ำพยาบาลก็ดูแลอย่างดีมากนะครับแล้วก็พอรู้ว่าประวัติของคนที่โดนกัด เข้าที่แผลแบบเนี้ย เขาคือเอาเซรุ่มมาฉีดให้เลยพร้อมกับฉีดวัคซีนไปได้เลยครับเพราะว่าเขามีอุปกรณ์ทุกอย่างคือพร้อมเลย ก็ ไม่ต้องตกใจคือตอนนั้นคือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยครับ เราได้วัคซีนฟรีด้วยเนาะ แล้วก็หลังจากเนี้ย เขาก็จะเอาสมุดมาให้ถ้าเราไม่สะดวกมาที่เนี่ยเราก็ไปทำที่คลินิกที่เขามีก็ได้เพราะว่า ถ้าเป็นวัคซีนอ่ะเราจะต้องแบบฉีดทุกวันที่0 3 7 21เงี้ยต้องโดนอีก3ครั้งนะวันที่โดนนะ อยากเซรุ่มเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจกระบวนการเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนั้น คือคนนั้นคือได้ไปครั้งเดียวแล้วก็คือจบเลย ตอนนั้นเขาโดนกัดที่นิ้วครับแล้วพอโดนกัดที่นิ้วเนี่ย แล้วเราโดนเซรุ่มในการฉีดที่แผลมันเจ็บมากเพราะว่านิ้วมันเป็นศูนย์รวมเส้นประสาท อย่างนี้หมอโดนครับก็โดนไป2อัน ก็เจ็บแสบนิดนึงแต่ก็ทนได้นะมีคอมเมนต์น่ารักมากเลยครับบอกหมอว่าก็คิดซะว่าหมอก กำดอกกุหลาบกำก้านดอกกุหลาบครับ คือถ้ากำก้านดอกกุหลาบเนี่ยเราก็ระวังอยู่แล้วนะ ว่าไงเราก็กำไม่โดนหรอก แต่ว่ากับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันควบคุม ไม่ได้ครับก็ อย่าห่วงพิษสุนัขบ้ามากเท่าไหร่ครับไม่ใช่ไม่ห่วงก็ตามที่หมอให้ข้อมูลตามนี้เลยครับแต่การที่เราให้ล้างแผลแนวเนี้ย เพื่อจะป้องกันเชื้อโรค ที่เข้าแผลมากกว่าแล้วเราต้องล้างแผลอย่างถูกต้องถ้ามันจำเป็นต้องเย็บก็เย็บครับ ทนเจ็บนิดหน่อยนะ แต่ว่าแผลแนวเนี้ยมันจะเป็นแผลที่ติดเชื้ออยู่แล้วแล้วถ้าเวลาเราโดนกัดใช่ไหมเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะให้ยาปฏิชีวนะที่แรงมากๆนะครับแล้วก็ต้องล้างแผลทุกวันจนแผลขึ้นมาปิดเองนะเพราะว่าถ้าเราเย็บเนี่ยเชื้อมันอยู่ข้างในล้างออกไม่หมดก็มีโอกาสแผลแตกได้อยู่ดีนะสรุปเจ็บ2ต่อ ครับ หมอก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรไหมฮะก็เช่นเคยนะครับเราสามารถคุยกับหมอได้ตอนนี้ก็รักษาเคสออนไลน์เหมือนเดิมในเพจ The Celebvet by หมอยอนะครับ ก็คือ ถ้าสมมติมีข้อสงสัยนะครับคือกดมาได้เลยครับแล้วเราหมอจะส่งช่องทางการคุยเป็นวิดีโอคอลนะครับ ถ้ามีโรคอะไรหรือว่ามีอะไรที่ ไม่แน่ใจว่า เราจะจัดการยังไงแล้วเราจะรักษายังไงนะครับก็ มาคุยกันได้เลยครับรับรองว่า คือณตอนนี้โควิดก็กำลังจะ ระบาดอีกรอบแล้วถ้าใครไม่สะดวกพามาก็วิดีโอคอลคุยกันน่าจะเป็นทางเลือกที่ ดีที่สุดนะครับปลอดภัยกันทุกฝ่ายนะครับ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าหมอมีประสบการณ์ยาวนานกว่า10 ปีนะฮะ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวหมอลงประวัติลองดูนิดนึงก่อน ก็ถามตอบตอนนี้ถ้ามีใครสงสัยอะไรเราถามตอบปัญหาสัตว์เลี้ยงได้ เช่นเคยนะฮะ โอเคครับ นี่ครับปรึกษาปัญหาสัตว์เลี้ยงนะครับรักษาสัตว์ออนไลน์กับหมอนะครับแบบวิดีโอคอลกดจองเลยเพื่อนัดหมายใน Facebook Page The Celebvet by หมอยอดนะครับหรือโทร 0841587225 นะครับหรือมาหาหมอก็ได้ครับที่โรงพยาบาลสัตว์เดอะแกรนด์ตามที่อยู่ในเพจเลยนะครับ ถ้าไม่มีคำถามในวันนี้แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ